สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็มาร้านกาแฟชิลๆนะครับ ชื่อว่าภูวินคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟสุดชิคด้วยบรรยากาศม่อนดอยนะครับ เห็นวิวสวยมากนะครับ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ เป็นแนวแบบสวงสวรรค์นะครับ เป็นประตูสวรรค์ด้านหลังนะครับ นี่นะครับก็จะมีลูกค้ากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ทางเข้ามาก็มี โอ้โห ไอน้ำนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาก็ บรรยากาศดีนะครับ เห็นโรงแรมนะครับ เห็นรีสอร์ทฝั่งตรงข้ามด้วยอุ้ยรีสอร์ทนี้มีที่นอนแบบเน็ตด้วยนะครับ เน็ตหรือว่าตาข่ายสีชมพูอุ้ยมีหมอนสีชมพู น่ารักจังเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ เตียงนั่ง อันนี้เป็นของที่นี่หรือเปล่าครับ อ๋อ เข้าใจแล้วมันเป็นของที่นี่ เป็นของโรงแรมเป็นของร้านกาแฟร้านนี้นะครับ สามารถไปนั่งตรงข้างล่างได้นะครับ บรรยากาศดีไหมครับ กล้องสวยชัดดีนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นบรรยากาศของที่พักโรงแรมที่อยู่ด้านบนนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับก็ร้านกาแฟนะครับน่ารักแล้วสามารถไปนั่งข้างบนด้านนั้นได้ด้วยนะครับ ห้องนั้นนะครับอุ้ยมีชั้นบนด้วยโอ้อากาศดีนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับชั้นลอยฟ้าโอ้โหเป็นที่นั่งที่ดื่มด่ำธรรมชาติได้อย่างอิ่มเอมใจเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะแดดจัดแต่มันก็อบอุ่นดีนะครับ เพราะอากาศเย็นนะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับที่เป็นที่เพื่อนโอ๊ตเคยมาแล้วก็บอกว่าประตูสวรรค์นะครับ ก็คือตรงนี้เองนี่นะครับ ก็เป็นร้านนะครับกาแฟชิลๆนะครับ มีที่นั่งนะครับ แล้วก็สามารถชมวิวได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นโรงแรมที่น่ารักจังเลยนะครับ เป็นบนยอดภูเขาเลยนะครับ น่าพักมากนะครับ อยู่ตรงนี้นะคะที่พักของโอ๊ตอยู่ทางนู้นนะครับ ก็อยู่บนยอดดอยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับสามารถมานั่งกินลมชมวิวอยู่โซนนี้ได้ด้วยนะครับ และหรือถ้าชอบในส่วนของบรรยากาศด้านล่างนะครับ ที่หมอนสีชมพูเมื่อกี้นะครับ เป็นเน็ตตะข่ายแล้วก็สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเนาะ บรรยากาศ แค่ ดูเฉยๆก็อิ่มแล้วนะครับ น่ารักจังเลยนะครับ เราก็ ดื่มด่ำบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลมเย็นมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ที่นี่ก็เงียบแล้วก็สงบดีนะครับ ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะครับ ของนักท่องเที่ยวจริงๆนะครับ นะครับบรรยากาศของคู่รักก็จะมีความสุขนะครับ เดี๋ยวโอจะเดินลงไปข้างล่างนั้นนะครับ มีทุ่งดอก ลาเวนเดอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ประตูสวรรค์นะครับ ถ่ายรูปออกมาก็จะแลดูเป็น มิตินะครับ บรรยากาศร้านกาแฟน่านั่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนหนึ่งของโรงแรมก็จะประมาณนี้นะครับ ของร้านกาแฟเนาะจะเป็นที่นั่ง มีหมอนสีชมพูนี่นะครับ ก็เป็นการโพสท่านะครับ สบายๆเนาะ ของนักท่องเที่ยวนะครับ อากาศเย็นนะครับ ถึงแดดจะจัดนะครับ แต่มันจะเย็นนะครับ นี่นะครับมีการ สวนดอกไม้ ลมโชยมานะครับ ก็นับได้ว่า สถาปนิกนะครับ คนออกแบบและก่อสร้าง ที่พักที่นี่นะครับ บนเชิงชั้นภูเขาแบบนี้นะครับ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ หลงไหลคลั่งไคล้นะครับ ในบรรยากาศที่ดื่มด่ำแบบนี้นะครับ ดอกไม้สวยจังเป็นดอกไม้สีฟ้า ดอกไม้สีฟ้านะครับ มีการปลูกต้นกาแฟด้วยนะครับตอนนี้ เราเดินไปข้างล่างกันเนาะ ไปสัมผัสบรรยากาศ สัมผัสบรรยากาศแบบ ม่อนแจ่มนะครับสไตล์ม่อนแจ่ม ก็ สวัสดีครับแม่ อ้าว เป็นห้องน้ำซะงั้น ทางลงอยู่ไหนเอ่ย อ้อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ โอ้โหน่านอนเนาะ ถ้าสมมุติว่า FC ที่ไปกลับไม่พักที่นี่ก็ยังได้เลยนะครับ มาเช้าๆหน่อยนะครับแล้วก็ กลับตอนเย็นได้นะครับ สามารถนอนเล่นตรงนี้ได้ด้วยนะครับ น่ารักจังเลย เป็นภาพบรรยากาศที่ ทำให้อบอุ่นได้นะครับ แต่ว่านั่งนานๆคงไม่ได้แดด หน้าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นที่ใส่คันร่มเนาะ ถ้ามีร่มก็น่าจะดีขึ้นนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับดีมากเลยนะครับ โอ้น่าถ่ายรูปนะมีชิงช้าด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ว้าว ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ชมบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศไปด้วยกันเนาะ โอ๊ตก็จะลองนั่งตรงนี้ดูนะครับ รู้สึกผ่อนคลายดีนะครับ ว้าว พระอาทิตย์ไม่มีพอดีเลยนะครับ สามารถนอนได้จริงๆด้วยนะครับ ดูสิครับ มีเมฆบัง มีเมฆบังแดดเหมือนร่มไปในตัวเลยนะครับ ไม่มีแสงแดดตกกระทบณตอนนี้นะครับ รู้สึกผ่อนคลายนะครับ เหมือนรีแลกซ์นะครับ ก็ทำสมาธิ meditate เนาะ meditate แป๊บหนึ่งนะครับ ผ่อนคลายนะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ น่าจะเหมือนแบบสปาเลยอะ มองท้องฟ้านะครับ ก็ทำให้หวนคิดถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ มองภูเขานะครับ เดี๋ยวถ้าแดดเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวโอก็จะนะครับ move on แล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โอ๊ตขอลงจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูคลิปต่อๆไปของโอ๊ตได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการรับชมนะครับ ให้ในคลิปต่อไปได้และไลฟ์สดด้วยเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety